ข้อความจากใครคนนั้นนะคะ เป็นการอัปเดตความรู้สึกของเขาประจำวันนี้ ใครก็ตามที่อยู่ในสถานะที่ช่วงนี้ไม่ได้ติดต่อพูดคุยกัน แต่ยังคิดถึงกัน ลองมาฟังกันนะคะว่ามีอะไรที่เขาอยากจะสื่อสารผ่านเรื่องราวช่องทางนี้มาที่คุณนะคะ นี่เป็นการทำนายแบบรวมๆ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เลือกรับแต่สิ่งดีๆนะคะ ดูดวงกันเพื่อเป็นแนวทางและเป็นกำลังใจให้กันนะคะโอเคค่ะ ไพ่ keyword ใบแรกเป็นไพ่ Strength นะคะ ไพ่เด็กถือถ้วย ไพ่ Devil ขอแปดใบดีกว่า อยากได้แปดใบ ไพ่สี่ถ้วย สามไม้ ราชินีดาบนะคะ แล้วก็ โอ้ อยากออกทุกใบเลยนะ แล้วก็ไพ่สามดาบ แล้วก็ไพ่ High Priestess นะคะ พลังงานที่เด่นๆนะคะ มังกรเมษสิงห์ธนู พลังงานอื่นๆก็สามารถที่จะดูได้นะคะ หมอจะบอกแค่พลังงานที่เด่นเท่านั้นนะ ทีนี้มาฟังในเรื่องของข้อความความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคืออะไร ในเรื่องราวความสัมพันธ์เนี่ยที่มันมีความห่างไกลกันนะคะ มีความห่างกันไปแล้ว เขาอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่เคยลืมคุณ เขายังคิดถึงคุณอยู่ และในส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาคิดถึงคุณอ่ะ เขาก็คิดถึงในเหตุการณ์ไม่ดีที่เขาเคยทำไว้กับคุณ ไพ่ค่อนข้างที่จะขึ้นมาแบบชัดเจนมาก ไพ่ Devil ขยายมาที่สามดาบ สามดาบขยาย Devil แน่นอนค่ะ มัน มันมีพลังงานบางอย่างที่จะสื่อว่าก่อนหน้านั้นที่คุณกับเขามีประเด็นกันน่ะ มันจะมีสองเรื่องเด่นๆ เรื่องแรกนะคะ ก็มีในเรื่องของการที่แบบมีเรื่องมือที่สามรักซ้อน มีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ มีความสัมพันธ์ที่มากกว่าสองคน และมันทำให้ความสัมพันธ์นี้มีความเจ็บปวด มีความเสียใจจนต้องเลิกลากันไป ไม่ว่าจะเป็นเขามีรักซ้อนนะคะ หมายถึงว่าเขาคบกับคุณอยู่แล้วเขาไปมีคนอื่น หรือเขามีแฟนอยู่แล้วเขามา มาแบบมามีความสัมพันธ์กับคุณ มันเลยกลายเป็นเรื่องรักสามเศร้านะ นั่นคือสิ่งหนึ่งประเด็นหนึ่ง กับประเด็นที่สองก่อนหน้านั้นที่เลิกลากันอาจจะเป็นไปได้ว่ามีใครคนใดคนหนึ่งใช้คำพูดรุนแรง ทำร้ายจิตใจกันนะ เป็นคนที่หงุดหงิด เป็นคนเจ้าอารมณ์นะคะ บางคนก็รักแรงหึงแรง หรือบางคนพูดแรงขี้หงุดหงิดขี้โมโหนะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีปัญหากันต้องจบกันไป มีความห่างแหละ ถึงจะห่างแต่ยังคิดถึงนะคะ ถึงจะห่างแต่ยังนึกถึงตลอดเวลานะ ในช่วงที่เขาห่างกับคุณไปอ่ะ ยอมรับเลยว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ แน่นอนนะคะ เขาก็มีการไปสานสัมพันธ์กับคนอื่นๆ คนใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นในสถานะที่ว่าเขามีรักซ้อน หรือสถานะที่ว่าเลิกกันไปด้วยคำพูดและอารมณ์หงุดหงิดทำร้ายจิตใจกัน ใดๆก็แล้วแต่ พอเขาได้ไปลองสานสัมพันธ์กับใครสักคน สักคนหนึ่งคนนั้นน่ะ ที่ไม่ใช่คุณน่ะ เขาถึงได้เข้าใจแล้วว่า ไม่มีใครที่เข้าอกเข้าใจเขาได้ดีเท่าคุณ ใครใครเหล่านั้นน่ะที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาอ่ะ ยังไม่มีใครที่ตอบโจทย์เขาได้ดี เขายังรู้สึกว่ามีคนคุยนะ แต่ทำไมเขารู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกว่าคนเหล่านั้นไม่ได้เติมเต็มเขาเลย คุณยังเป็นที่หนึ่งในใจ คุณยังเป็นคนที่เขารู้สึกว่าใช่ที่สุด และในขณะเดียวกัน เขายังมีความ มีความต้องการหรือมีความปรารถนาในตัวคุณ บางกรณีก็คือมันจะเป็นในเรื่องของมี passion ในตัวคุณนะ โดยเฉพาะใครที่เคยมีเรื่อง สิบแปด บวกกันน่ะ บอกเลยว่าเขายังไม่ลืมเรื่องนั้น ยังติดอกติดใจอยู่ แล้วก็ยังอยากที่จะกลับมา สิบแปด บวกกันอีกนะ แต่ถ้าใครที่บอกว่าไม่เคยมีเรื่อง สิบแปด บวกเลย โอเคค่ะ มันก็มีพลังงานของคนคนนั้นน่ะที่เขายังรู้สึกว่าเขายังไม่ลืมรูปร่างหน้าตาของคุณนะ คุณยังเป็นคนที่มีเสน่ห์ ยังเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าน่าค้นหาอยากเข้าใกล้นะคะ ในช่วงนี้คุณกับเขาไม่ได้คุยกันก็จริง แต่มันเหมือนกับว่าสภาวะนิ่งเงียบอ่ะ เขาก็ยังมีการมาแอบเฝ้ามองดูคุณ มีการมาสอดส่อง สอดส่องเงียบๆ สอดส่องไม่ให้คุณรู้นะ มาดูซิว่าและเขาอยากจะบอกอะไรอีก จะ จะขึ้นมาสองใบให้ได้เลย โอเคค่ะ เขาอยากให้เราทั้งคู่วางอารมณ์ทิฐิ วางอารมณ์โกรธเกลียดลงได้ไหมนะ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันกลับมาอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่ผ่อน ผ่อนคลายสบายๆ วางดาบลง วาง วางความโกรธ วางทิฐิ วางอีโก้ลง แล้วลองปล่อย ปล่อยอารมณ์ ปล่อยใจสบายๆ นะคะ ลอง ลองมาเหมือนลอง ลองมีปฏิสัมพันธ์กัน แต่เป็นปฏิสัมพันธ์ที่แบบสบายๆกันก่อนไหม อะไรประมาณนั้นนะ จริงๆเขาก็ยังอยากที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ เขาก็ยังเห็นภาพนั้นอยู่ แล้วเขาก็ยังรู้สึกว่าในช่วงเวลาทุกช่วงเวลาการเดินทางของชีวิตเขาอะ เขาก็ยังอยากที่จะให้เป็นคุณ แล้วก็ยังอยากที่จะดำเนินไปต่อกับคุณ เพียงแต่ว่าเบื้องแรก เบื้องต้นเลย ทั้งคุณและเขาอาจจะต้องวางอีโก้ลงนะคะ แล้วก็อยากให้มันเริ่มต้นที่ความสัมพันธ์ที่แบบอย่าเพิ่งกดดันมากนะคะ อยากกลับมาพูดคุยกับคุณนั่นแหละ แต่ขอแบบเป็นฟีลแบบสบายๆ ไม่รีบร้อน คุณยังเป็นคนที่เขารู้สึกว่าพิเศษที่สุดนะคะ เป็นคนที่ยืนหนึ่ง เพอร์เฟกต์ สมบูรณ์แบบ อ่า ควีนเหรียญนะคะ ราชินีถือเหรียญ มีมงกุฎนะคะ แล้วก็มีเหรียญอยู่ในมือ อยู่ในกระเป๋านะ กระเป๋าแบรนด์เนมด้วยนะ แบรนด์เนมแบบตัวท็อปเลย แล้วก็ชุดสีแดง บ่งบอกว่าสิ่งที่เขามองที่คุณนะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ เพอร์เฟกต์ สมบูรณ์แบบ คุณเป็นคนที่ขยันหาเงิน ขยันเก็บเงิน ขยันสร้างเนื้อสร้างตัว คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ รู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วคนคนนี้เป็นคนที่มีมี power มีอำนาจ ทำให้เขารู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วต้องเกรงใจ นะคะ แต่ถึงแม้ว่าสีแดงจะเป็นสีที่ร้อนแรงสื่อว่าคุณอาจจะดูเป็นคนมีอำนาจ แต่เห็นไหมคะดอกไม้ ดอกไม้ก็เป็นตัวที่บอกว่าถึงจะดูมีอำนาจ แต่ก็ดูมีเสน่ห์เย้ายวนใจ นะคะ ยังยังเป็นคุณนะที่เขารู้สึกว่า perfect สมบูรณ์แบบที่สุด ที่เขารู้จักในตอนนี้ เขายังตัดใจจากคุณไม่ได้หรอก ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะห่างกัน แต่เขาก็ยังคิดถึงคุณ เขายังเฝ้ารอเวลานะ เฝ้ารอเวลาที่ที่คุณกับเขาอ่ะจะได้กลับมาติดต่อพูดคุยกัน ความห่างนี้เขามองว่ามันไม่ใช่การตัดขาดนะ มันเป็นแค่การห่างกันไปเพื่อให้สบายใจ ในเวลานั้นคุณกับเขาอาจจะมีในเรื่องของ การใช้อารมณ์นะ บางคนมีมีการทะเลาะกัน นะ ใช้คำพูดที่รุนแรง หรือบางทีก็ถ้าไม่ได้ทะเลาะกันก็คืออยู่ดีก็เงียบหายกันไป เงียบหายกันไปแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ หายกันไปแบบงงๆเลยก็ได้ นะ จากไพ่ที่เห็นมันมีทั้งเรื่องการใช้คำพูดและอารมณ์ หรือบางทีก็เป็นการที่แบบจบกันไปแบบ แบบงงๆก็ได้นะคะอ่ะแล้วยังไงต่อ The Emperor แน่นอนนะคะ คนที่ perfect อย่างคุณก็ควรจะ คู่กับคนที่ perfect อย่างเขา คนคนนี้เขาก็เป็นคนที่มีความอีโก้เหมือนกัน แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาก็มีดี นะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าการที่เขาจะเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งอะ เขาก็อยากได้คนที่คู่ควรกับเขา และณเวลานี้เขาก็ยังมองว่าก็ยังเป็นคุณอยู่อะนะ ใครจะมา perfect เอ่อ เทียบเคียงเขาได้ ก็ต้องเป็นคุณแล้วล่ะชั่วโมงนี้ หนึ่งถ้วย อยากกลับมาขอโอกาส อยากกลับมาเริ่มต้น Energy ของมือ มือนะคะ ที่ยื่นมือมาพร้อมกับถ้วย ขอโอกาสได้ไหม อยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณจริงๆ อยากกลับมาขอความรัก อยากกลับมาเริ่มสานสัมพันธ์นะ เฝ้าติดตามดูชีวิตคุณอยู่นะเนี่ย คนคนนี้เขาแอบมอง แอบส่อง แอบสืบ แอบคิด แอบวางแผน แอบทำทุกวิถีทางที่จะพยายามที่จะเข้ามา เข้ามาประชิดตัวคุณนะคะ เขามองว่าความสัมพันธ์เนี้ย ถึงแม้ว่ามันจะไปต่อกันยาก แต่ถ้าคุณไม่ท้อ ทั้งคุณและเขาไม่ท้อ มันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ดูเหมือนว่าคุณกับเขาน่าจะมีในเรื่องของ เอ่อ รักๆเลิกๆไปๆกลับๆวนเวียนวนเวียนกันมาอย่างนี้หลายครั้ง และครั้งนี้เขาก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นอีกแหละ นะคะ โอ้ยในตอนนี้เขารู้สึกว่าเขามืดแปดด้านไปหมดเลย เขาอยากจะกลับมาติดต่อพูดคุยกับคุณ แต่เขาก็กลัวว่าคุณอ่ะจะไม่เปิดใจ เขายังลืมคุณไม่ได้นะ Hangman นะเขายังอยู่ตรงนี้ เขายังอยู่กับตัวเองนะคะ รอเวลาที่เหมาะสม เขาจะ take action เขาจะไปเคลียร์ใจกับคุณ ช่วงนี้ก็ส่องส่องชีวิตคุณแบบส่องเพลินๆไปก่อนนะ ส่องเพื่อหาจังหวะที่จะเข้าไปติดต่อพูดคุยกับคุณ เพื่อขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ กิ่งไม้ที่แตกดอกออกใบนั่นหมายถึงว่ากิ่งไม้ที่สามารถที่จะมาปลูกปักชำลงดินและพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อได้ นี่คือข้อความทั้งหมดจากเขา ใครที่ชอบคำทำนายนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้นะคะ เพื่อให้คุณไม่พลาดหัวข้อต่อๆไป ขอบคุณนะคะ